ท่านอ้นโพสต์ที่ 2 หลังกลับ New York เห็นแฮชแท็กแห่คอมเมนต์กันฮือฮา เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2566 บน Facebook ของท่านอ้น วัชรเรศวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์ Facebook เป็นครั้งที่ 2 หลังเดินทางกลับไปยัง New York ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกับติดแฮชแท็กสั้นๆ แต่ทำเอาชาวเน็ตนั้นฮือฮาแห่คอมเมนต์กันเพียบโดยท่านอ้นได้โพสต์รูปภาพ เซลฟี่บนรถขนาดรถติดพร้อมกับข้อความว่า Bad traffic should have taken the subway #คิดถึง BTS ซึ่งหลังจากเห็นแฮชแท็กจากโพสต์ของท่านอ้นแล้ว ชาวไทยจำนวนมากก็ได้ไปคอมเมนต์แสดงความคิดถึงท่านอ้น และหวังให้กลับมาเยี่ยมประเทศไทยอีก ทั้งนี้ก่อนหน้านี้หลังกลับไปถึงอเมริกา ท่านอ้นได้โพสต์ข้อความแรกเอาไว้ว่า Back to the New York City after a beautiful dream, back to work, back to routine, back to the subway, and of course back to the New York pizza #me more of ผัดไทยซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า กลับสู่เมือง New York หลังจากฝันอันสวยงามกลับไปทำงาน กลับไปทำงานประจำ กลับไปรถไฟฟ้าใต้ดิน และแน่นอน กลับไป New York พิซซ่า